สอนปราบผีทั้ง ห้า ตัวในเกม HAUNT และขอนิดนึงช่วยดูคลิปนี้ให้จบหน่อย เพราะมีเรื่องจะคุยด้วยตอนท้ายคลิป ภายในเกม HAUNT ไม่ได้ระบุไว้ว่าสิ่งที่เราได้พบเจอและจะต้องต่อสู้กับมันนั้น เป็นผีหรือปีศาจหรือสัตว์ประหลาดแต่อย่างใด แต่ผมจะขอเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าผีละกัน เพราะมันเรียกง่ายดี เริ่มจากตัวแรกเลยนะ เจ้าเลเวนหรือผีอีกาตัวน้อยที่จะคอยมาจุจุบคุณจนกลับหน้าล็อบบี้ อยากรู้วิธีรับมือใช่ไหม เพราะบางครั้งเนี่ยเดินเดินอยู่ก็หน้าจอเทา เจ้าเลเวนเจ้าผีอีกายืนเต็มไปหมดเลย จากนั้นเราก็กลับหน้าล็อบบี้ซะอย่างนั้น คือวิธีการจะรับมือกับมันเนี่ยให้สังเกตที่หลอดไฟครับ ทุกครั้งที่เจ้าเลเวนเนี่ยจะโผล่ออกมาประมาณ สิบ วิ จะมีการกระพริบของหลอดไฟก่อน ซึ่งเมื่อหลอดไฟเริ่มกระพริบแล้วเนี่ย เราจะมีเวลาไม่นานมากครับ บางครั้งก็ ห้า วิ บางครั้งก็ สิบ วิ หรือบางครั้งก็มีถึง ยี่สิบ วิเลยก่อนที่มันจะโผล่มา แต่จำไว้เสมอว่าเมื่อเริ่มมีการกระพริบของหลอดไฟ ให้ทำการหาที่ซ่อน โดยสถานที่ที่เราจะซ่อนได้เนี่ยมีทั้งหมด สอง ที่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือภายในบ้าน การจะเข้าไปอยู่ในบ้านได้เนี่ยเราก็จะต้องใช้กุญแจไขและขึ้นไปชั้นบนนะครับ คือบอกงี้ก่อนนะครับ บางคนบอกว่ามันวิ่งเป็นเส้นตรง เราก็แค่อย่าไปขวางทางมันไม่จริงนะครับ เลเวนไม่สนว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของแมป ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับ มันจะสามารถตบกระบาลคุณได้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในบ้าน คุณก็ต้องไปนอนใต้เตียงบนชั้นสอง หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปซ่อนในบ้านนะครับ ตามสถานที่ต่างๆภายในเหมือง จะมีชั้นวางหรือชั้นรางต่างๆเนี่ยล้มอยู่ คุณสามารถคลานเข้าไปหลบในนั้นได้เลยนะครับ นานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าคุณจะมั่นใจว่าเจ้าเลเวนเนี่ยมันวิ่งผ่านคุณไปแล้วนะครับ ตัวที่สอง เจ้าหนูผีสิง มันโผล่มาอย่างรวดเร็ว ซ่อนตามเนื้อตามตัว คุณเผลอจ้องมองมันหรือไม่ได้มองมัน คุณก็จะกลับหน้าล็อบบี้อยู่ดีครับ การจะรับมือกับมันเนี่ยมีสองวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ พอคุณรู้ว่ามันเข้ามาตามร่างกายของเราเนี่ย ให้หาที่ซ่อนครับ เอ้า ทำไมต้องหาที่ซ่อน เพราะเมื่อคุณหาที่ซ่อนได้แล้วเนี่ย มันจะหลุดออกจากตามร่างกายคุณ อาจจะกลัวที่มืดก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะการที่เราไปซ่อนใต้เตียงหรือใต้ตู้อะไรแบบนี้ มันมืดไง มันอาจจะกลัว อ่าโอเค ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็คือให้คุยกับ เอ็น พี ซี เจ้าหนูทิมที่เราตามมาด้วยนั่นเอง คือพอเราไปคุยปุ๊บเนี่ย เจ้าหนูทิมจะทำการปัดเจ้าหนูผีสิงนี้ออกไปจากตัวเรานะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ เอาจริงๆผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรับมือง่ายกว่าเจ้าเลเวนนะ เพราะทุกครั้งที่เลเวนโผล่มาเนี่ย บางทีมันโผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง คือนึกจะไฟกระพริบก็กระพริบเลย และที่ซ่อนก็อยู่โคตรไกลนะครับ ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยรับมือง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินห่างจากเจ้าทิมเยอะเกินไป มันก็จะรับมือยากได้เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีที่ซ่อนก็ต้องใช้เจ้าทิมเนี่ยแหละในการช่วย ตัวที่สาม ผีโครงกระดูก มันไม่มีลูกตา แต่มันเดินทั่วทั้งแมป มันหาคุณเจอแน่นอนครับ และเมื่อเจอ มันจะพาคุณกลับหน้าล็อบบี้แบบที่คุณนั้นก็คาดไม่ถึง วิธีการรับมือกับเจ้าผีโครงกระดูก มีแค่วิธีเดียวครับ คือคุณจะต้องจดจำแผ่นหินต่างๆนะครับ และเอาไปใส่ให้ตรงกัน โดยเจ้าแผ่นหินตรงนี้นะครับ มันจะ drop ตามแผนที่ในห้องของผีโครงกระดูก มีทั้งหมดประมาณ ห้า จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งพอเราเจอแผ่นหินอันไหน เราก็จะต้องไปใส่ในแท่นบูชาอันนั้น และหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเราก็จะผ่านครับ แต่ผมย้ำไว้นิดนึงนะ เกมมันจะหลอกคุณ บางครั้งเนี่ยมันจะมีให้ใส่แค่ ห้า อัน บางครั้งมีให้ใส่ถึง เจ็ด อัน หรือบางครั้งมีให้ใส่ถึง เก้า อันเลยนะครับ แล้วแต่ดวงจะซวย แถมยังไม่พอ ในช่วง สอง อันสุดท้ายที่เราต้องใส่แผ่นหินเนี่ย เจ้าผีโครงกระดูกมันจะเลิกเดินวนไปวนมาแบบ pattern เดิม อันนี้สำคัญนะครับ คุณจะต้องจำให้ได้ว่าผีโครงกระดูกเนี่ยมันเดินไปตรงไหนก่อน ออกจากตรงไหนก่อน มันจะเดินวนแบบนี้นะครับ แต่ในช่วงสองแผ่นสุดท้ายเนี่ย มันจะเดินไวขึ้น และมันก็จะ random ในการเดินนะครับ วิธีการรับมือเนี่ย เราจะทำยังไง คือในสุดเขตของห้องต่างๆนะครับ ถ้ามาเดินตามคุณมาให้คุณเดินไปสุดเขตของห้องนั้นเลยนะครับผม เพราะว่า hitbox ของเจ้าผีโครงกระดูกเนี่ย มันหยุดอยู่ก่อนที่จะถึงสุดเขตของห้องนะครับ ย้ำว่าสุดเขตของห้องนะครับ ให้ลึกที่สุดบางคนเนี่ย เดินเข้าไปไม่ลึกที่สุดนะครับ มันยังสามารถตามมาตบกะโหลกคุณได้เหมือนเดิมนะ อย่ากลายเป็นผีโครงกระดูกเหมือนมัน ตัวที่สี่ ผีลูกตาที่มาพร้อมกับปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจหนวดของมันจะกวัดแกว่งไปมา แน่นอนเมื่อคุณเข้าไปคุณจะโดนดวงตาจับจ้อง และถ้าเกิดว่าคุณมองมัน คุณก็จะกลับล็อบบี้ได้ภายในไม่ช้า และจะรับมือกับมันยังไง ในเมื่อดวงตามันใหญ่และดวงตามันเยอะมาก ถ้าเกิดผ่านไปลูกตามันเห็นมันก็ทำ damage ใช่ไหมล่ะ งงใช่ไหม ไม่ได้มองแต่ก็โดน damage คืองี้วิธีการรับมือเนี่ย ง่ายๆครับ อันนี้ผมมองว่าง่ายกว่าไอ้โครงกระดูกเยอะเลย คือคุณจะต้องไปหมุนนะครับ ในแต่ละจุดให้ดวงไฟยักษ์เนี่ย มันเข้าไปอยู่ตรงลูกตาที่อยู่ตรงกลางห้องนะครับ และเมื่อหลอดไฟเนี่ย มันส่องแสงครบทุกดวงแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็จะสามารถออกจากห้องนี้ได้แบบง่ายดายผมว่ามันง่ายมากเลยนะ แค่ว่าตรงไหนเนี่ยที่มันมีลูกตาจ้องอยู่ก็อย่าเพิ่งไป ให้ไปตรงที่หลอดไฟเนี่ยมันไม่มีลูกตามองอยู่ก่อนก็เท่านั้นเองครับ แถม damage ที่มันทำนะครับ ต่อให้คุณเดินผ่านตรงที่ลูกตามองอยู่เนี่ย damage มันก็ยังน้อยนะ คุณจะต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยอย่างน้อยประมาณ สิบ วินะครับ แต่สิบวินั้นเนี่ยเราสามารถเดินผ่านหรือสามารถเปิดหลอดไฟได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปยืนบ้าๆ ไม่ทำอะไรเลย ยังไงก็ผ่านแน่ๆแหละครับ กับไอ้ดวงตายักษ์เนี่ย ตัวสุดท้าย เจ้าชาโด หรือผีในเงามืด มันจะโผล่ออกมาอย่างว่องไวและเขมือบคุณ จากนั้นแน่นอนครับก็คงไม่ต้องเดาว่าจะไปเกิดที่ไหนนะ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง ในเมื่อมันรวดเร็วว่องไว ยิ่งกว่าเจ้าผีอีกาอีก คืองี้การจะรับมือกับเจ้าชาโดเนี่ยมันมีสองวิธี แต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนนะครับไอ้วิธีที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขยายเพิ่มเอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกนะครับ ทุกครั้งที่มันโผล่ออกมาเนี่ย คุณจะต้องวิ่งสุดตีนครับ วิ่งให้สุดไปเลย มีหนทางให้วิ่งไปแค่ไหนก็วิ่งครับ วิ่งหน้าตั้ง ถ้าเกิดว่ามีพริกนะครับ แนะนำให้ใช้พริก หรือถ้ามีไฟฉายอันนี้ดีหน่อย เพราะว่าเจ้าชาโดเนี่ยมันกลัวแสงครับ ถ้าคุณไปสอดส่องแสงใส่มัน มันจะกลัวและหยุดชะงักไป ส่วนการจะรับมือในแบบที่สองเนี่ยก็ง่ายๆ แค่อยู่ตรงจุดที่มีไฟ แต่อันเนี้ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือมันสามารถทำได้จริงๆ เพราะตอนที่ผมเจอเนี่ย ผมก็อยู่ตรงไฟแล้วมันวิ่งตามมาไม่ได้ แต่บางครั้งตอนที่ผมอยู่ในแสงสว่างเนี่ย มันก็ยังวิ่งตามมาได้อยู่ดีนะครับ เออ ก็เลยยังไม่มั่นใจ ผมถึงได้บอกว่าตรงนี้ผมต้องขออธิบายก่อนเผื่อใครเอาไปทำแล้วมาโวยว่า เอ้ยทำไมผมเอาไปทำแล้วมันไม่ได้ทำไมมันไม่ได้ลองแล้วก็ไม่ได้ เพราะผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของเกม หรือว่ามันทำได้จริงๆนะครับ ฉะนั้นใครรู้ก็บอกไว้หน่อยแล้วกัน อ้าวโอเค การจะผ่านด่านของเจ้าชาโดเนี่ย คือเราจะต้องซ่อมท่อต่างๆนะครับ เอาจริงๆมันไม่ยากนะครับ เราจะได้กระดาษมาอันนึง เราก็แค่มองตามกระดาษ แล้วก็ กดโยกคันโยกตามที่มันบอกเลยนะครับ แค่นี้ประตูห้องก็จะเปิดและก็ผ่านเรียบร้อย แถมนะครับ ขอแถมเผื่อใครถามว่า การจะผ่านด่านสุดท้ายทำยังไง ทำแบบไหน ไม่เข้าใจ มันยากเหลือเกิน คือในด่านสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นเขาวงกตนะครับ ที่เรานั้นจะต้องเข้าไปและถือคบเพลิง อ่ะ มันฟังดูง่ายใช่ไหม แต่เราก็รู้ว่ามันคือเขาวงกต ใช่ มันก็อาจจะหลง อ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าก็ง่ายก็แค่จำทางเข้าทางออกไว้ก็พอ คืองี้ ถ้ามันมีแค่เขาวงกตกับคบเพลิงที่เราต้องเข้าไปจุดเนี่ย มันก็คงไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาคือ มันมีมากกว่านั้นนะสิ ไอ้มากกว่านั้นก็คือ การที่เจ้าเลเวนเนี่ยจะสปอนออกมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง เพราะว่าปกติเนี่ยเลเวนมันโผล่มาใช่ไหม มันจะโผล่มาพร้อมกับไฟกระพริบ แต่ในด่านสุดท้ายเนี่ยเหมือนมันจะไม่กระพริบนะครับ แต่สามารถสังเกตได้จากกองไฟ ซึ่งเหมือนกองไฟมันจะดับหรือดูเบาลงอะไรประมาณนี้ ผมไม่มั่นใจนะ แล้วหลังจากที่จุดกองไฟครบหมดแล้วเนี่ย ก็ให้เอาเจ้าหนูน้อยทิม ไปวางในแท่นบูชา และก็จะจบ มันจะมีข้อความขึ้นมาว่า คุณคือผู้รอดชีวิต แต่ เออ แต่อะไรล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอภาคต่อไปนะ ประมาณนั้น ประมาณว่ามันมี ดี แอล ซี มีภาคต่อแล้วแหละ แค่เราต้องรอมัน แค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวนะครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนมากกว่าคบเพลิงก็คือการเอาเจ้าหนูทิมเนี่ย ไปวางบนแท่นบูชานะครับ เพราะว่าเจ้าหนูทิม เราจะต้องแบกมันเข้าไปในตอนท้ายนะครับ แล้วเหมือนว่าตอนท้ายเนี่ย เจ้าเลเวนมันจะโผล่ออกมาบ่อยขึ้นนะครับ ฉะนั้นเอามันไปตั้งแต่แรกๆเลยดีกว่านะครับ แล้วค่อยมาจุดไฟทีหลัง จุดไฟเสร็จแล้วก็เดินกลับไปหาเจ้าหนูทิมบนแท่นบูชาแล้วก็กดก็ผ่านแค่นั้น อันนี้คือข้อแนะนำสำหรับผมนะครับ หมดกันไปแล้วนะครับกับวิธีการรับมือผีปราบผีทั้ง ห้า ตัวในเกม HAUNT ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะคุยด้วยในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนเกม Doors มากๆ คือไม่ได้เหมือนอย่างเดียวนะ เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยคอนเซปต์เนี่ย ผมว่ามันคือเกม Doors ภาคสองได้เลยนะ ติดอย่างเดียวครับ บางอย่างมันยังดูแข็งๆ ยังดูทื่อๆไป จุดที่เราต้องก้มหรือยืนเนี่ย ผมว่า องศามันดูไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ย ผมเล่นอยู่ผมก็กำลังงงว่า เอ๊ะ ตกลงผมยืนหรือนั่ง ผมต้องคอยมากดปุ่มนั่งอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆ เพื่อเช็คว่าผมกำลังยืนหรือนั่ง เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็นั่งๆยองๆ ก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แถมตอนที่เจ้าเลเวนโผล่ออกมาเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่มีไฟกระพริบนะ หรือบางทีก็ไฟกระพริบเร็วเกินไป คือผีทุกตัวเนี่ยแทบจะถอดมาจากเกม Doors เลยนะครับ มันทำได้ดีนะ แต่ต่างชาติตอนนี้ก็เริ่มที่จะให้ความสนใจแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเกม Doors เนี่ยมันไม่ปล่อยอัปเดตใหม่สักที แถมเวลาไปถามหาอัปเดตใหม่เนี่ยผู้พัฒนาก็มักจะโวยวายใส่คนถามหานะครับ ประมาณว่าคุณจะมาถามทำไม ฉันต้องการความเป็นส่วนตัวถามอยู่นั่นแหละ ถามอยู่นั่นแหละ เอออะไรประมาณนี้ คือก็งงเหมือนกัน หรือบางคนบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเกมมันทำยากขนาดนั้น มันมีบั๊กมันมีปัญหาเนี่ย ไม่ลองปล่อย beta ออกมาให้ทุกคน test ล่ะเขาจะได้ช่วยคุณ ก็บอกอยู่ว่าพวกคุณเนี่ยมันโลภมากอย่างนู้นอย่างนี้ คือมันหลายอย่างนะครับ จนช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่าผู้สร้างเกม Doors ก็เงียบๆไปนะครับ ไม่ค่อยออกมาตอบโต้อะไรแล้ว แต่ก่อนก็จะมีการแซะแฟนคลับตัวเองอยู่ประจำนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเงียบไป ฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเกมนี้จะดังในไทยหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าระหว่างเกม Doors และเกม HAUNT เนี่ยมีจุดไหนบ้างที่คล้ายกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนเคยเล่นเกม Doors มาก่อนเนี่ยยังไงเล่นเกมเนี้ย ก็ชินครับ ใช่ มันอาจจะตายแค่ช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่พอจับจุดได้นะครับ บอกเลย ง่ายโคตรๆยากแค่ตอนช่วงเจ้าผีโครงกระดูก ตั้งแต่ผมเล่นเกม Doors มานะ ผมว่าไอ้ด่านสุดท้ายของ Figure เนี่ยว่ายากและเจอไอ้ผีโครงกระดูกไปเนี่ยยากกว่า เพราะแผ่นหินเนี่ยกว่าจะเรืองแสงให้เราได้เห็นนะครับ ต้องใช้เวลาร่วมหลายสิบนาทีเลย แล้วตอนที่มันไม่เรืองแสงเนี่ยหายากมาก เพราะเราต้องก้มลงไปมองที่พื้นน่ะ แล้วเวลามีจำกัด คำว่ามีจำกัดเนี่ย คือมันไม่ได้มีตัวเลขบอก แต่ว่าผีโครงกระดูกเนี่ยมันเดินไวครับ บางทีก้มๆเงยๆอยู่โดนมันตบกระบาลไปซะแล้ว โอเค คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ